ฮะ ไม่ได้ยิน
เออหุ้น TBN มันหุ้นอะไรพี่
พูดอะไรนะ ไม่ได้ยินเสียง
จริงปะ
เสียงมันขาด
TBN TBN พี่
พูดอะไรนะ BBN
คือขนาดพี่นิพนธ์ยังพูดไม่เถิกเลยเนี่ยเราจะพูดเถิกไหมเนี่ย
มีด้วย พูดอะไรวะ BBN
TBN เดี๋ยวไปหา
BBN
ไหนวะ
มีด้วยเหรอในโลกนี้
ทำไมมันขึ้นมา200%ได้ไงวะเนี่ย ตลาดหุ้นไทยแย่ๆ
ตัว P
มาจากไหนวะเนี่ย
ตัว B
ตัวที่ไทยแลนด์แล้วก็
ตัว N
B บอยพี่แล้วก็ N
อ๋อ T
ไม่ช่างมันเถอะ
TBN
จ้าจ้า
TBN ขึ้นเขาต้องมีอะไรสักอย่างไหม
แนะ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 
ไม่ 100%ไม่ได้ไงไม่ถือว่าเขาหยุดเทรดไปป่ะ
ไม่ไม่ไม่เขาเป็น first day trade ค่ะ
เออ first day trade ก็ขึ้น 200% ก็ตามกฎเนี่ย
ตามกฎนะ
กฎได้ 200%
กฎ
ไม่เกิน 200% ของราคา
เรา
underwrite
นั่นแหละมันบวกมา20 บาทพี่อือหือ
ก็ตอนนี้มันก็เป็นหุ้นพวกนี้แหละเนี่ย
อืม
เอาวันนี้เข้าตลาดเหรอขึ้นเข้าตลาดวันแรก
yes อืม คุณใส่ซื่อบริสุทธิ์เพิ่งคลอดฮะไม่ได้ไปแบบว่าไป
ก็
adopt ใครมา
แต่เขาก็ตามกฎนะได้ 200% จากราคา underwrite
ก็ทำให้สุดๆไป
นะครับ
อืม
ตามกฎก็ทำไป
ไม่มีใครกล้าด้วยเงียบกริบเรื่องตลาด
ตอนนี้ก็หุ้นแบบนี้แหละคุณยังอยู่ในมือตัวเองหมดก็ลากไปให้สุดซอยแล้วก็เดี๋ยวก็ขายโรยลงมา
ฮะ
<laughs> จบ
<laughs> ไม่มีตัวหนึ่งที่เขาไม่เขาลากไปแล้วยังไม่สุดซอยหุ้นอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
มาสเตอร์หรืออะไรสักอย่างพี่จำได้ปะ มาสเตอร์อะ
ของมาสเตอร์เขายืนขายอยู่
มาสเตอร์ อ๋อยิงหายยิงหาย
ยืนขายอยู่เขาจะออกของไม่ได้
เอ้ย
ออกของไม่ได้
ลากไปเกือบ100 บาทใช่ไหมฮะเออ
ใช่ยืนออกของอยู่ทรงเนี้ยทรงออกของแหละ
เออใช่ใช่ใช่ เอ
แต่จุดเกมไม่จบง่ายๆหรอกมันก็จะขายแล้วเดี๋ยวก็เล่นต่อไปเพราะมันขายของไม่ได้จังหวะแบบเนี้ย
อ โอ้ใช่ใช่ใช่ อืม
คิดจะขายของมันยากนะเพราะว่าเงินมันไม่ได้ไหลเข้ามานะฮะ
เออ ฮะ
เงินไม่ไหลเข้าเงินเนี่ยจะไม่ไหลเข้ามาเนี่ยดีไม่ดีปลายปีเลยนะไม่ถึงว่าฟันฟที่จะเข้าบ้านเราเนี่ย
เอออืม
มัน ยังไม่มี คิดว่ามันยังไม่ใช่ timing ที่จะเข้าเลยนะ
อ่ะ
มันอาจจะเข้าในเอเชียแบบญี่ปุ่นเนี่ยไปที่ญี่ปุ่นอยู่
อืม
จะไปที่เรื่องของถ้า tech ก็ไต้หวันใช่ไหม
อ่ะ
ไปญี่ปุ่นเนี่ยจะไปอยู่แต่ที่เราเนี่ยมันมีหุ้นอีกประเภทหนึ่งซึ่งมันต้องรอหลังจากที่ไอ้พวก
อ่ะ
tech ลงก่อนนะฮะ
อ่ อ่ะ
ตอนนี้บ้านเราเนี่ยมันก็จะไม่ลงมันก็จะอยู่เฉพาะ
อืม
หุ้นแบงก์เนี่ยมันค้ำอยู่ว่าหุ้นแบงก์กำไรไตรมาสสองมันจะโตไง
ค่ะ
พอหุ้นตัวนี้มันจะไม่โต แต่พอประกาศกำไรไตรมาสสองของแบงก์แล้วเนี่ยให้ระวังเลยอันนั้นนะหุ้นจะลงเซ็ตจะลงเพราะเงินจะออก
ค่ะ
นะ
อืม
ครับ
เอ๊ะ เอ๊ะไอตัว TBN เนี่ยมันเพิ่ง first day trade การ
ได้ 200%
ถ้าสมมติมันจะสมมติถ้ามันจะเล่นกับเขาต้องรอเวลาไหนแล้วรอเบรกอะไรไหมฮะตัวพวกนี้หรือว่า รอเขาเรียกอ่ะ
คือหุ้นเข้ามาตลาดเนี่ยกฎข้อที่ก็ห้ามเล่นอยู่แล้วนะเพราะว่าเราไม่รู้อะไรเลยนะ
ฮะ อืม ค่ะมีเทคนิคเทคโนดูได้ไหมฮะ
ก็เราไม่รู้อะไรเลย มันดูมันก็เล่นไม่ได้หรอกมันเป็นการเก็งกำไรเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะ
โอ้โหความสามารถเฉพาะตัวี
ที่เราจะพอม fact sheet ดูไหมฮะว่าใครเป็นที่ปรึกษาการเงิน
ตายแล้วเดี๋ยว
บริษัททำอะไรใครเป็นที่ปรึกษาการเงินนะฮะ
พื้นฐานเหรอเดี๋ยว
แบบเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวหุ้น TBN
คือมันต้องดู fact sheet ว่าใครเป็น underwriter ใครที่ปรึกษาการเงิน
อ๋อ ดู ฮะ ดูกราฟเพียวบริสุทธิ์ไม่ได้ไหม
แล้วเป็นบริษัทตัวเล็กๆไหมอะไรเงี้ย
อืม
คือเราต้องดูว่าสไตล์ของเขาคนเนี้ยเวลาเขาทำ underwrite หุ้นหรือเป็นที่ปรึกษาการเงินแล้วหุ้นขึ้นยังไง
อืม Trinity ป่ะ
หุ้นขึ้นยังไงนะฮะ
อืม
ต้องดูว่าเป็นใครแล้วเราจะพอรู้ว่า
อืม ใครทำคลอดใช่ไหมฮะหมอทำคลอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
พื้นฐานเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เออลูกมันจะแข็งแรงป่ะอ๋อโอเค
เราต้องดูตรงนั้น
ใครทำคลอดนะ
แล้วเต็ ม valuation ไหมแล้วก็เขา
อื
underwrite หุ้นออกมาเท่าไหร่นะครับ
ม
แล้วจริงๆก็ต้องไปดูต่อว่าไอ้หุ้นที่เขายังเป็นผู้หุ้นรายใหญ่เลยถืออยู่เนี่ยเท่าไหร่
ค่ะค่ะ อ๋อ
หลังจากเพิ่มทุนแล้ว underwrite ไปเนี่ยจำนวนหุ้นเยอะไหมอะไรเงี้ยนะมี
สัดส่วนสัดส่วน
free float เยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่าอืม
หรือว่าหุ้นที่ให้ไปเนี่ยไปอยู่ที่แก๊งรายใหญ่หลายๆคนถืออยู่
อืมอืม
หรือว่าเข้าไปอยู่ในกองเลยอะไรเงี้ยนะฮะ มันต้องดูรายละเอียดพวกนี้เพื่อประเมินว่า
ค่ะอ๋อ
มันมีเงินทำราคาหุ้นจริงหรือเปล่าไง
อืม อ่ากลุ่มไหน
แล้วเขาเป็นไหมเขาคิดแบบว่าเอ้ยหุ้น underwrite เหรอก็คิด value ออกมาแล้วมาขายไปเงี้ยตายห่าหมดอะไม่มีทางหรอกนะฮะคือเขาต้องคิดเป็นอะว่าไอ้หุ้นแบบเนี้ยนะฮะ
อ่า อ๋อ อ่า
สมมติว่าราคามันก็ควรจะเป็น50
อืม
บาท แต่คัน underwrite 30เนี่ย
อ่า อ๋อ
อันนี้เป็นไปได้นะ ก็ทำแค่ 30เพื่อวันแรกเนี่ยจะขึ้นมาเต็มขึ้นมาให้เปิด room ไว้คือ discount ไว้
อ๋อแต่ อ่า เต็มมูลค่า
discount ไว้
อ๋ออ๋อได้ได้
discount ไว้สไตล์แบบนี้ไม่ถึงว่าเจ้าของเนี่ยเจ้าของหุ้นเขาก็ยอมให้
เล่น อ่า
discount ให้คุณเลยแล้วก็
ลดราคา
ลดให้คุณตรงนี้เลย
อืม
แล้วคุณก็ไปจัดการเรื่องหุ้นไปเลย
เออ
แบบเนี้ย
อ่า อ๋อบริษัท
แล้วเจ้าของเขาไม่ยุ่งเลยเขาไม่ยุ่งเลย
อ่าอ่า
แบบเนี้ยเขาไม่ยุ่งเกี่ยวเลย อันเนี้ยถ้าเจ้าของยอมนะดีลส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้เจ้าของยอมให้ตั้งแต่หุ้นราคา par ราคา
อ่า อืมโอ้
underwrite แล้วก็อ่ะ
ค่ะ
สมมติว่ามันควรจะ50อ่ะ 25แล้ว
อืม
you ไปจัดการเรื่องราคาหุ้นทั้งหมดเลย ก็ไม่เกี่ยวเลย
อ๋อวงนี้ไม่ค่อยรู้จักชื่อ
มีหลายดีลมีหลายดีลมีหลายดีล
Pioneer Advisory เป็น FA ที่ปรึกษานะคะแล้วก็บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสกับ
เออ เออ เออ
CGS เป็น Underwriter พี่อืม
cap เท่าไหร่เพราะพี่เซรัสก็พอเชื่อถือได้ใช่ไหม
ฟินันเซีย
ของตัว underwrite ใช่เพราะว่า
รัฐฟินันซ่าฟินันซ่าโทษทีค่ะฟินันซ่า กับ CGS CMB
อันเนี้ย ถ้าเป็นหุ้นขนาดไม่ใหญ่มากเนี่ยฟินันเซียเขารับไหวอยู่แล้วนะครับ
ค่ะค่ะ อืม
เขาสามารถที่จะดูแลราคาหุ้นอยู่แล้วแล้วก็เป็นหุ้นที่มันโดยส่วนใหญ่แล้ว
อ่า
โอกาสที่เห็นว่าฟินันเซียทำหุ้นแล้วมันเป็นหุ้นปั่นน่ะมันจะน้อยนะ
อืม
ส่วนใหญ่มันจะเป็นหุ้นตัวเล็กที่พื้นฐานระยะยาวดีอันนี้เราก็ดูว่า TBN ทำอะไร
อืม ค่ะ อืม
อันนี้ตัว keyword เลยว่าทำอะไรแล้วธุรกิจดีไหม
อ่า
ต้องวิเคราะห์เชิงคุณ
เป็นพวกพัฒนาซอฟต์แวร์ไฮโค้ดไฮโค้ด ไฮโค้ด
เนี่ยอันนี้ก็ต้องถือว่า
อ่า
อยู่ในกระแสของโลกยุคใหม่
ค่ะอืม
นะฮะ เป็นพัฒนาซอฟต์แวร์เองพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อใช้ในอะไรขาย public หรือว่า
อืม อืม
ส่วนราชการหรือว่ารับจ้างหรือว่าเป็นซอฟต์แวร์แล้วขายอะไรเงี้ยมันต้องดูไปในรายละเอียดเยอะ
ค่ะ อืม
ซอฟต์แวร์ใช้ทำอะไร
แต่ไอ้กราฟเทคนิคที่เคยเรียนมาจำได้ว่าถ้าดูไอ้ตัวแท่งเทียนที่พี่เคยบอกนี่มันแท่งเทียนไอ้30 นาที ตัวนี้มันก็โผล่มาตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ไล่ตึ๊ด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 ขึ้นมา
ใช่ใช่ แต่ถ้าเราไม่ถึงว่าเราดูพวกนี้เสร็จแล้วเราต้องดูแล้วเราก็ไปดูแท่งเทียน30
ค่ะค่ะ
นาทีนะครับ
ใช่ใช่จำได้
เราก็เล่นตามได้เลยเนี่ย ปั๊บลงมาใช่ไหมครับพอทำ higher high เนี่ยนะครับ
ค่ะเออ
ต้องคิดว่ามันคือการเก็งกำไรนะ
ค่ะค่ะ
แต่ที่สำคัญกูต้องดูว่าใคร underwrite
ค่ะ
ใคร underwrite ใครเป็นที่ปรึกษาการเงินถ้าฟินันเซียไซรัสเนี่ยแล้วหุ้นใหญ่ไหม ถือว่าหุ้นไม่ใหญ่มาก
อืม
cap ประมาณ
ไม่ใหญ่มากค่ะ
สักพันล้านอะไรเงี้ย 2,000 ล้านเนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยอันเนี้ยฟินันเซียเขาทำได้อยู่แล้ว ราคาดีอยู่แล้วพอเบรกเนี่ยเห็นไหม
อืม อืม
เบรก26ปั๊บซื้อเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เบรก26เนี่ยพอเบรก26ปั๊บคือคุณต้องซื้อเข้าไปตั้งแต่ตรงเช้าตรงนี้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
นะครับเนี่ยมันจะมีเวลาอยู่นะว่าเวลากี่โมงใช่ไหมคุณก็ซื้อเข้าไปตรงเนี้ยื 30 นาทีแล้วคุณก็ถือไปเรื่อยๆจะเห็นว่าแท่งเทียนน่ะมันไม่ต่ำกว่าโลของแท่งเทียนเลย
อ ม เออโล แต่ละโลอืม
แต่แท่งนี้เป็นแท่งสุดท้ายเพื่อล่างมันเนี่ยพรุ่งนี้เช้าต้องระวังละ
อ๋อโอเคอ่ะ
พรุ่งนี้เช้าต้องระวัง ต้องระวังแต่เกมเนี่ยเพิ่งเริ่มถ้าเกมแบบนี้นะมันก็จะมายืนค้างอยู่เพราะหุ้นไม่ใช่ราคาต่ำบาทเป็นหุ้นราคา42
ได้เลย
บาทเนี่ย
ค่ะค่ะ
สังเกตว่ารายย่อยเนี่ยไม่ชอบเล่นไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ เพราะราคามันแพงไงต้อง42
ค่ะ
บาทใช่ไหมราคามันใหญ่อะ
อืม
รายย่อยจะไม่ค่อยเล่นเพราะฉะนั้นคนเล่นอาจจะเป็นมือใหญ่ๆเล่นแบบเนี้ย
ค่ะ
นะครับไม่จบหรอก
อืม ค่ะ
ยังไม่จบ
โอ้ยังไม่จบ <laughs> อ่ะ
ยังไม่จบแต่คนเข้าตัวนี้จะยากเพราะว่าอะไรเพราะ stop อยู่ที่3275
ก็ ค่ะ ลึกเลยเนาะ
10 บาทนะ stop จะยากแต่
เออ 10 บาทเลย
10 บาทมันยากแล้วไงเพราะมันเป็นการเก็งกำไรไง
หลังครั้งเดียว ครึ่งชั่วโมง โอเค อ่ะได้
คือการจะเล่นหุ้นแบบนี้มันต้องมีวิชาที่จะเล่นเองนะ
อ่ะ ได้ จริงๆ
ประมาณนี้
แล้วอีกตัวหนึ่งเดลต้าเดลต้าทำ high ละเป็นไงบ้างฮะตรงนี้ฟับฟับ่
เดลต้านี เขาทำขึ้น5นะพี่พูดตั้งแต่ตอนที่เขาลงครั้งแรกเลยว่าเดลต้าอยู่ในคลื่น3ทำคลื่น4นะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้ว pattern ทาง
ค่ะ
Elliott Wave เนี่ยเป๊ะหมดนะแสดงว่าคนทำเนี่ย
อืม
ไม่ได้ธรรมดานะ
สวย อืม
นะครับ เดลต้าเนี่ย พี่ตอนที่ขึ้นมา115รอบแรกพี่บอกเจ้าติดพี่เป็นคนบอกคนแรกว่าลงมาเนี่ยเจ้าติดเพราะว่าเขาเจอเครื่องหมายนะฮะ
มาสองสามอืม
แต่เจ้าติดแต่เขาไม่สนใจถูกไหม
ค่ะ
ติดลงไปก็ลงมานะฮะถ้าเราดูในทาง Elliott Wave Theory ก่อนนะครับว่าอันเนี้ย เดลต้ากำลังทำขึ้น5นะครับแต่ตรงนี้เล่นง่ายแล้วพี่จะบอกให้เล่นให้แล้วนะฮะเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าอันเนี้ย1นะแล้วก็
อืม
A B C 2ใช่ไหม เนี่ย 2อันนี้ทำขึ้น3อันนี้ทำขึ้น3นะ
ค่ะ
ทำขึ้น3เห็นไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ทำ A 3แล้วย่อลงมาอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ไม่รู้นะตรงนี้อาจจะเป็นคลื่นใหม่เลยก็ได้นะคลื่นใหม่เลยเหมือนกับไอ้พวกไอ้ Microsoft ไอ้ Nvidia อะไรก็ได้นะ
อื มค่ะค่ะ
ครับเพราะอันนี้ถ้านับตรงนี้ก็คือมันจบไป cycle หนึ่งแล้วมันต่ำมาลงมาตรงเนี้ยนะแสดงว่ามันเริ่มขึ้นคลื่นใหม่นะฮะ
อืม
แต่เอาเป็นว่าอันเนี้ยมันก็คือ3นะฮะ3ละ1 2 3แล้วก็กำลังทำเนี่ยไปคลื่นย่อยของ3หรืออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าเรานับแล้วนี้จะเป็น3
ค่ะค่ะ
4 5นะ3 4 5เดี๋ยวพี่ดูก่อน
ค่ะ
พี่ว่าเนี่ย คลื่นเขาเนี่ยมันไม่ใช่ time frame week เลยมัน time frame month นะ
เหมือน
เนี่ยดูงี้จะชัดเนี่ย1 2 3ใช่ไหมเขาอยู่ในคลื่น 3เนี่ย
โอ้
ของ time frame month เนี่ยแสดงว่าเขาอยู่ในตัวของ cycle ของธุรกิจอะไรไม่รู้ที่มันยาวมากอ่ะมันยาวมากอ่ะ pattern มันถึงออกมาแบบนี้
ค่ะ เออ
นะฮะ
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่3เพราะว่า3เนี่ยมันจะไม่
ค่ะ
divergent เห็นไหมฮะเนี่ย อันนี้มันทำ new high ไง
อืม
การที่ทำ new high ไปนี่มันมี2อย่างคือหุ้นปั่น
ค่ะ
อันหนึ่งคือหุ้นปั่นนะอันสองก็คือหุ้นที่มันกำลังจะมีอะไรดีๆที่เข้ามาในกระแสของธุรกิจที่เขาทำอยู่เนี่ย เขาเรียก new S curve อ่ะเป็น
ค่ะ
new S curve ใหม่ของเขาอ่ะซึ่งเรามันจะเป็นต้องรู้ว่าคืออะไรกราฟมันจะบอกเราว่าอันเนี้ยมันอยู่ใน
อื ม
cycle ที่3ของ time frame มันนะที่เป็น time frame ที่ใหญ่มาก นะครับอันนี้เราเห็นแล้วเนี่ยมันชัดเจนใช่ไหมครับเนี่ย1 2มันทำ3มัน3อ่ะ ถ้าไม่3ก็หุ้นปั่นแหละเพราะหุ้นปั่นมันจะมีแค่3 cycle เนี่ยเหมือนตัวของคริปโตนะ ภาพแบบนี้เลยแล้วก็ลงนะลงแต่เนี้ยมันเป็นขึ้น3แต่มันเล่นง่ายแล้วล่ะเพราะว่าไอการที่มันเบรกเนี่ยมันหลุด114คุณต้องขายอะสรุปแค่นั้นอะมันเล่นง่าย
ค่ะค่ะ อื ม
แต่มันอยู่ใน 3แล้ว 3ตรงนี้เรามาเช็คตรงนี้เช็คตรงนี้นะ
โอ้ ค่ะ
เช็คตรงนี้จากการที่ขึ้นมาจอรอบนี้31 บาทนะฮะ ที่ขึ้นมารอบหลังเนี่ยแล้วขึ้นไป115เนี่ยเราก็ต้องมาเช็คต่อว่า มันเป็นเนี่ยจากตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยถ้าเราดูจากขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับก็จะเป็น1
ค่ะ
2นะฮะ3 4 5กำลังทำคลื่น5อยู่ เนี่ยกำลังทำคลื่น5ของไอ้คลื่นเมื่อกี้ที่เราดูคลื่นมัน นะครับ1คลื่นของคลื่นมันเนี่ยกำลังเป็นคลื่น5ที่จะจบและจบได้ตลอดเวลาเนาะไหมฮะ เพราะยังไงก็ divergent แน่นอนเพราะนั้นขึ้นไปก็คือขึ้นไปเพื่อถ้าจบ
อืม ค่ะค่ะ
เพราะถ้าเรารู้ว่าขึ้นไปเพื่อจบเราจะทำยังไงฮะมันก็
ค่ะค่ะ
divergent แบบนี้ไม่ได้ต่างกัน
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเราก็รู้ว่าเราไม่ควรที่จะเข้าไปแหย่แต่ถ้าเรามีอยู่เราถือได้ใช่ไหมเพราะเรารู้ว่าการหลุดเนี่ยการหลุด114เนี่ยคือการ
อา ค่ะค่ะค่ะ
cut loss นะครับพี่ว่านะจังหวะตลาดแบบนี้นะ เดลต้าไปอีกไกลไปอีกไกล
ฮะ <laughs>
ไปอีกไกล พี่ว่าไปอีกไกลแต่มันเหมาะใครจะไปเล่นอะไรเงี้ยจะไปบอกราคาไปที่ไหนเนี่ยบอกไม่ได้บอกไม่ได้
ไม่ ไม่มีใครเล่นด้วย เออ ค่ะ ค่ะ
แต่เป็น คอยดูผลประกอบการปีนี้ดีกว่า
อ่าค่ะค่ะ
คอยดูผลประกอบการปีนี้ดีกว่าแต่พี่ไม่แนะนำให้คนที่จะเข้ามาถือแถวนี้แล้วคิดซื้อแล้วถือยาวเนี่ยไม่ใช่สไตล์เรา
พื้นฐานพื้นฐาน อ่าอ่า
นะครับเพราะมัน divergence อย่างเงี้ยไม่ใช่สไตล์เราละ
ครับแต่บอกให้รู้เฉยๆอืม
เราก็คือ รอขายอย่างเดียวรอขายอย่างเดียวว่าจะขายตรงไหนนะรอบนี้พี่แนะนำให้ซื้อมาจาก70นะ
อ่าอ่า ค่ะค่ะ
แล้วพี่ก็คิดว่ามันคงขึ้นแค่ขึ้น80นะฮะ
<laughs> ทะลุทะลวง
คือขึ้น80แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือการขึ้นรอบนี้เวลาจบแล้วเนี่ย
เออ
แล้วจะลงแรงไหมนั่นแหละอันนั้นคุณจะต้องตั้งไว้เลยว่ามันมีโอกาสนะฮะ
อ่าอันตรายนะ ค่ะค่ะ
ถ้ากำไรไตรมาส2มันไม่โตขึ้นมาเนี่ยนะ
อืม
มีโอกาสฮะ
ค่ะค่ะ
มีโอกาสว่าวันหนึ่งเราจะเห็นว่าไอเดลต้าเนี่ยมันก็เป็นหุ้นอะไรอย่างหนึ่งที่มันเกิดเป็นปรากฏการณ์เกิดหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วในประเทศเราอะนึกออกไหม
โอเค อ่า อืม
ที่มีการทำหุ้นหลายๆตัวขึ้นไปราคาสูงแล้วสุดท้ายแม่งพังอ่ะเนี่ยมันจะเป็นอาการนั้นอ่ะ
ถูก ค่ะ อืม
ดูกำไรไตรมาส2เนี่ยว่าโตไม่โต
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะดูพื้นฐานเขานะอืม
ดู ไตรมาส2ไปนะ
แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะไม่ผิดกฎนะถ้ากำไรตกหุ้นก็ตก
ดู
กำไรขึ้นหุ้นก็ขึ้นนะฮะ
เราก็ต้องไปดูนะว่า
อืม
NVIDIA PE เท่าไหร่
ค่ะ
ไปดูบ้างนะว่า
<laughs> จาก 30ไป400 อ่ะพี่ <laughs> เออ
PE เท่าไหร่ ใช่ ใช่ไหม
อ่ะ
ก็
เอ็นวีเดียแตกพาแล้วแตกพาอีกอะนะฮะเหมือนกันเลย
แล้วจะดู PE เท่าไหร่ล่ะมันก็ไม่ได้ต่ำกว่าไอ้นี่หรอกหุ้น
ค่ะ ไม่ต่างกัน อ่าฮะ
ใครเล่นหุ้นทรงเทคอะมันก็ไม่ได้เล่นหุ้นค้าปลีกอะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันคนละเรื่องอะนะเพราะ PE มันก็คนละแบบอยู่แล้วสมัยนี้ใช่ไหมครับก็ต้องเข้าใจหุ้นมันมีหลายแบบ
อ่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็เหมาะกับคนใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นถูกไหม
ค่ะ อ่ะ ได้ค่ะทีนี้มีนักลงทุนฝากถามหุ้น WHA สัญญาณขายหรือเปล่าคะแท่งแดงวอลุ่มเยอะที่แนวต้านนะฮะ WHA
ก็มีคนเชียร์เยอะก็ดูนิดหนึ่งมีคนเชียร์เยอะต้องระวังนิดระยะยาวยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
ขาขึ้นอยู่นะครับส่วนอันเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
ถามว่ามันเป็นขายไหมแล้วมีวอลุ่มออกมาไหมนะครับ วันนี้นะครับเป็นแท่งแดงก็มันเจอแนวต้านก็จะขายลงมาก็ได้นะครับเดี๋ยวเราเช็ครายละเอียดนะฮะเราเช็ครายละเอียดว่าการขึ้นของ
ค่ะ
WHA เนี่ยก็คือเหมือนกับ เราดูตรงนี้ก่อนอันนี้เป็น cycle เดียวเลยนะหนึ่ง cycle อันเนี้ยตั้งแต่ขึ้นมาเลยนะครับว่ามัน คือใครฟังพี่พูดต้องบอกก่อนว่านะครับว่าของพี่ก็คือว่าเรามีระบบของเรานะ
อ่า
คือเราจบแล้วคือจบนะ คือมันไม่จบอะแต่เราจบ
อืม ตกอืม
เข้าใจไหมฮะแล้วมันจะขึ้นต่อก็เรื่องของมันนะฮะ
ค่ะค่ะ
ระบบของเราเราบอกว่าเราดูเทคนิคเนี่ยเพื่อดูพื้นฐานนะฮะอันนี้เป็น1 2 2ก็ A B C นะครับไม่ต้องยุ่งอะไรคราวนี้เป็นคลื่น3นะฮะเพราะฉะนั้นคลื่น3กดคลื่น3ก็คือแนวรับของคลื่น3ที่อยู่บริเวณนี้ห้ามย้อนกลับไป นะครับอันนี้คลื่น3แล้วห้ามย้อนกลับนะฮะ เราดูไปพร้อมๆกันนะครับ เอาความรู้ดีกว่า จริงๆนะครับ
ค่ะค่ะอืม
เดี๋ยวว่า
WHA
ตรงนี้สมมติเราดูนี้เนี่ย อันนี้มันชัดเจนแล้วว่าเขา consolidate มานานมากเห็นไหมฮะ เนี่ยแล้วเขาเบรกตรงนี้ขึ้นไป นะครับเนี่ยเบรกใหญ่เลยนะแสดงว่าเนี่ยเป็นคลื่น3นะครับเพราะฉะนั้นเจอแท่งแดงแท่งเดียวเนี่ย
ค่ะ
มันไม่มีปัญหาหรอกแต่ทำไมเขาขายเนี่ยเพราะเราดูจริงแล้วมันติดแนวต้านตรงนี้ที่คนติดอยู่ก่อนลงโควิดเห็นไหมฮะ
อืม อืม
เนี่ย
ค่ะค่ะ
ซึ่งมันจะต้องมีการย่ออยู่แล้วแต่การย่อเนี่ยนะครับ เราต้องรู้ว่าย่อแล้วก็คือ ห้ามหลุด 4.50 บาท
อืม 4 บาท
ย่อก็ได้แต่อย่าปิดต่ำกว่า 4.50 บาทนะฮะ
ค่ะค่ะ
ระหว่างวันได้แต่ รายสัปดาห์เนี่ยนะห้ามหลุดต่ำกว่านะครับเพราะว่าการกลับตัวมาตัวนั้นกลับมาเร็วทำให้เกิดสัญญาณ divergence เห็นไหมฮะ
อื มค่ะ
บางคนก็เห็น divergence ใน week เนี่ยเขาขายก่อนถูกไหมครับ
โอ้
แต่เขาขายผิดหรือถูกไม่รู้เพราะว่าหุ้น WHA ไม่ใช่หุ้นที่อยู่ดีๆจะวิ่งไปแบบแรงๆอะไรเงี้ยนะมันไม่ใช่อ่ะนะฮะ มันจะค่อยๆขึ้นอ่ะเพราะเป็นธรรมชาติของนิคมอุตสาหกรรมนะฮะ
ค่ะ
นะครับอาจจะได้ออเดอร์ในเวียดนามในอะไรเงี้ยแต่
อ่า
มันจะค่อยๆเข้าค่อยๆเข้านะฮะเข้ามานะฮะ
อ่า
พี่ว่ายังอยู่ใน3อยู่นะครับแล้วก็ถ้าพี่เล็งแถวๆนี้ว่าจบหรือยังนะ
อ่า
บาท50กับ3บาท3บาทบาท50บาท50บวกตรงนี้ขึ้นไป นะครับพี่คิดว่าน่าจะยังไม่จบแต่แถวนี้น่าจะยังไม่ผ่านนะยังเป็นถืออยู่นะครับ time frame week ก็จะเป็น1 2 3 4นะฮะอันนี้4ละ3
ค่ะ
4ละนะ
อืม
ครับตรงนี้1 2 3นะฮะ3สั้นมาก4 5เพราะฉะนั้นแถวแถวเนี้ยยังไงก็จะจบแถวเนี้ยไม่เกิน5บาทนั้นน่าจะจบก่อน
ค่ะ
นะแต่จะจบขึ้น3อาจจะจบขึ้น3ประมาณเนี้ยประมาณแถว5 บาท
แล้วก็ลงสี่
แล้ว4 5มีไหมเนี่ยนะครับ
วิค่ะ
ก็จะกลายเป็นว่าถ้าไม่ถือว่าไม่มีอะไรดีขึ้นในแง่ของเศรษฐกิจโลกอะไรก็แล้วแต่ซึ่งอาจจะชะลอตัวไปเป็นปี2ปีแล้วนะไอเศรษฐกิจโลกเนี่ยนะฮะ ถ้าไม่หลุด3บาทเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ3.72 บาทเนี่ยมันจะยืนไซด์เวย์อยู่ตรง3.72 บาทเนี่ยไปอีกนานกว่าจะขึ้นใหม่ เพราะนั้นตรงเนี้ยก็เป็นโซนที่ไม่ใช่โซนซื้อระหว่างว่าจะขึ้นไปแรงๆนะครับ
อ่า อ่า
มีโอกาสปรับฐานนะฮะ ครับอ่ะ
อืม
4.50 บาทห้ามหลุดตรงนี้เล่นง่ายๆเลยนะครับ
4 บาท 50
ห้ามหลุดแล้วเป็น divergence ใน
WHA
time frame week ละนะครับ
ค่ะ
ก็เลยมีคนขายลงมาก่อนเห็นไหมครับเพราะจะพอเขาขายก่อนนะฮะแต่เราจะเห็นว่ารายใหญ่ยังไม่มีใครขายเลย
อ่า อืม อืม
ยังถืออยู่ครบทุกเจ้านะครับ
ค่ะค่ะ BHA
แต่ชนนี่ด้วยเห็นไหมเนี่ยคุณม่อนเนี่ยไม่ผ่านด้วย454นะชน454ขึ้นไป 466ย้อนกลับมาเห็นไหมฮะ
อืม ตามกฎกติกามารยาท
แต่ก็ไม่หลุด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 454 454 450เนี่ยแถวเนี้ยมันจะพับมันจะอยู่แถวเนี้ยมันจะไปแรงไม่ได้นะ
<laughs> เอ่อ ทำตามขั้นตามตอนนั้นหนึ่งชนและย่ออ่ะมากันนะฮะ
ใช่ ใช่ ถูก
ต้องอ่ะขอทองคำด้วยค่ะมีนักทุนฝากขอทองคำ
ทองคำยังเป็นโอกาสขึ้นไปข้างบนก็ไม่มีการลงแรงๆก็ไม่มีนะแต่ก็น่าจะมีการลงไปโซนเดิมนะฮะ
ค่ะ อ่า
1,925 เดี๋ยวเราลองอันนี้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้นะฮะจะลงไปที่1924มี overlap นิดหน่อย1920อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เหวี่ยงกลับขึ้นไปข้างบนใหม่นะฮะเล่นอยู่ในกรอบของ 1,900 ที่บอกว่า1965 1960 1965นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็กรอบล่างก็เป็น1920 1925นะครับ ตรงนี้ไม่ได้บอกว่าจะขึ้นได้นะบอกว่าโอกาสที่จะลงมาที่แนวรับ1927ใหม่ก็น่าจะเกิดขึ้น
ค่ะ
ในการเล่นทางสัญญาณทางเทคนิคนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ขา short วันนี้ขา short ได้เปรียบ
อืม ชอบได้เปรียบนะฮะ
ขา short ได้เปรียบ นะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็จะเป็น TFEX นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเล่นให้สนุกพรุ่งนี้ก็ลงมา 940 นะ ครับเมื่อเช้าขึ้นไป
อ่าย่อลงมา
950 แล้วนะครับก็ลงมา 940 ไม่เป็นไรอ่ะลงมา 10 จุดนะฮะเพื่อให้ตลาดมันคือคัก นะครับแล้วก็
อ่ะ มีรูมให้เล่น
เล่นลงมาเนี่ยให้เพราะคุณจะ sideway นะคุณก็เล่นลงมาจน RSI 30 นาทีลงมา oversold อ่ะแต่คุณเล่นกลับขึ้นไปใหม่อ่ะเล่นอยู่แบบเนี้ย
ค่ะค่ะอืม
อย่างเงี้ยคุณจะอยู่ในตลาดอยู่นะครับอย่ามาทำซื่อบื้อแบบนี้นะครับคือคนไม่ชอบ
อื ม
นะครับ
ค่ะ
ให้มันคึกคักนะฮะแล้วคนที่เขาเป็นอ่ะเขาก็จะชอบแล้วเขาจะเล่นเขาก็จะช่วยเล่นนะแต่ถ้าคุณมาฝืนอยู่นะฝืนอะไรมายืนอยู่ทำไมเนี่ยนะเทอยู่จุดสองจุดอ่ะ
อ่าค่ะ <coughs> อ่า
มันน่าเบื่อ
อืมค่ะ
มันน่าเบื่อไม่มีใครเล่นเพราะนั้นถ้าคุณเป็น market maker นะ คุณทำให้มันเหวี่ยงอ่ะแต่คุณต้องรับให้อยู่นะ
ค่ะค่ะ
940นะฮะ พอ950คุณก็ short ดักไว้ที่อย่าให้เขาไล่กลับใช่ไหม
อืม
เพราะคุณคุมอยู่แล้วอ่ะนะครับ อันนี้เป็น TFEX ก็คือเล่นไปกรอบ
ค่ะ
sideway นะครับ
อ่ะได้ค่ะ
ยังขึ้นอยู่นะยังไม่ได้บอกว่า short หรือ long ก็คือว่าเล่นสั้นแล้วล่ะนะครับเพราะขึ้นมาแล้ว
ค่ะ อ๋อ
volume หมด คือไม่มีแรงอ่ะไม่มีแรงจะไปคาดว่ามันจะเด้งขึ้นไปผ่านขึ้นไปแรงๆเนี่ยมันคาดอะไรไม่ได้เลยนะฮะเพราะ
ค่ะ
fund flow มันไม่ได้เข้ามีคนถามKCE มานะครับ KCE รอบนี้โอกาสหลุด 48 ไหมไม่ถึงว่าติดอยู่มีโอกาสหลุดไหมใช่ไหมฮะ โดยหลักของการ rebound จะ rebound มาที่นะฮะ rebound แบบนี้นะฮะ ต้องบอกKCE กับ HANA เป็นหุ้นที่ต้องจับตามอง ในไตรมาส 3นะฮะ ว่าจะจบรอบการลงหรือยังนะฮะ
ค่ะ
ให้เราดูกำไรในไตรมาส 2นะครับว่า มันมี ดีกว่าในไตรมาสหนึ่งหรือเปล่านะฮะคือไตรมาสหนึ่งมันเป็น bottom ไปหรือยังนะฮะ เชื่อว่า KCE มีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบ ของตัว PCB นะฮะ เป็นไฮเทคขึ้น กับตลาดที่ต้องการแผ่นแผงวงจรที่
อ่า
ไฮเทคขึ้นกว่าเดิมเยอะนะฮะ
อืมค่ะ
แล้วต่อชิ้นที่เคยขายได้ก็จะขายได้ราคาสูงขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับเพราะว่าอยู่ในกลุ่มนี้พอเทคโนโลยีเปลี่ยนนะฮะเป็นนาโนเป็นอะไรเนี่ยนะครับไฮแผงวงจรมันจะต้องเปลี่ยนตามนะฮะให้ได้นะครับซึ่งอันนี้ ถึง 48 ไม่ฮะการ rebound ตรงนี้ก็คือให้ดูที่ตรงเนี้ยที่ขึ้นมา 41.75 เนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นจุดของการ rebound ในช่วงนี้นะฮะ 48 ต้องรอนะครับ
ค่ะ
เล่น 41.35 ก็ได้นี่ไม่เป็นไรเนี่ย
อืมค่ะ
ก็คืออย่าทำ
เป็นสวิงเทรด
new low อ่ะอย่าทำ new low อ่ะนะฮะ 41แล้วลงมา
ค่ะ
35 แล้วอย่าหลุดอ่ะนะฮะพอไม่หลุดแล้วก็ยืนเก็บของไป
อืม
แล้วก็ยังเห็นตรงนี้คุณม่อนตัวนี้ volume นะเนี่ยดู volume เยอะมากอ่ะใช่ไหมเนี่ย volume มันเยอะมากเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่า
นะครับ volume ที่มันเยอะตรงนี้แสดงว่ามันก็ต้อง
แท่งก็เริ่ม
ให้พวกนี้ขายออกมาให้หมดก่อนนะ คือพวกติด 48 ขายออกมาให้หมดก่อนนะฮะ
อ่า โอ้เก็บของเพิ่ม
คือการเก็บของเขาไม่มีไปเก็บของสูงกว่าแนวรับหรอกเขาต้องเก็บของต่ำกว่าแนวรับนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
ประมาณนี้แต่ในกรอบใหญ่ถามว่าถ้าจะเด้งในกรอบใหญ่จากตรงนี้สมมติว่าเกิดมีอะไรดีแล้วจะขึ้นต่อไปได้ถึงไหนก็45 บาท ไม่มีทางเกิน 45 บาทไม่เกิน
อ่าประมาณนั้น ค่ะ
โซนนี้
อืม
ถ้ามีปัจจัยดีๆหรือว่า อะไรเนี่ยก็จะขึ้นไปแค่45 บาทแต่ถ้าขึ้น45 บาทนะให้สันนิษฐานว่า
ค่ะ
ไตรมาส 2กำไรโตกว่าไตรมาส 1
ค่ะวิธีแก้มือถ้ากรณีติด48 บาทก็หมายความว่าถ้ามีเงินเหลือ
ถือไว้ฮะว่าจะวันหนึ่งต้องผ่านแน่นอนฮะหุ้นถ้าเป็นหุ้นพื้นฐานวันนี้48
อ๋อ
บาทวันหนึ่งต้องผ่านต้องวิ่งผ่านแน่นอน
ค่ะ ค่ะค่ะได้
นะครับแล้ว4 บาท 48 บาทไม่ใช่ราคาที่ควรติดนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าคุณต้อง stop อยู่แล้วตอนที่มันหลุด46 50ฮะ ถ้าคุณมีระบบคุณจะต้องไม่ติดคุณต้องทิ้งเลย46 50นะฮะในหุ้นตลาดที่เป็นขาลงนะครับเวลาถ้าคิดว่าจะลงหรือไม่ลงลงขายก่อนนะ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
อย่าไปคิดมากอย่าไปบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ขึ้นถ้าหุ้นเราอยู่ในตลาดเซ็ตที่เป็นขาลงอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ เออ ค่ะค่ะ
เพราะเซ็ตเป็นขาลงก็คือ 1,850 1,700 1,600 นะฮะ
อืม ค่ะ
เมื่อผ่าน 1,600 ไม่ได้แล้วยังทำ new low อยู่แบบเนี้ยเขาเรียกหุ้นขาลงนะในภาพใหญ่
อืม ค่ะ
เวลาคุณคิดตัดสินใจอะไรเนี่ยให้คุณคิดว่านะครับ
ค่ะ
ถ้ามัน จะขึ้นน่ะอย่าไป follow
ค่ะขาลงตลาดขาลงอืม
หุ้นทุกตัวที่คุณ follow นะคุณเสร็จหมดนะฮะ
อ่าได้ค่ะ
แต่ถ้ามันหลุดล่างมาไหร่นะ short แล้ว take ก่อนพอ
Follow เออ
เช็ค short เกมพอร์ตออกไปก่อนแล้วก็ค่อยไปรับใหม่
ค่ะ
ครับ
Follow short <laughs> ได้ค่ะ
ใช่ฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ค่ะสำหรับ System Trade 4+1 รุ่นที่ 21 นะคะนักลงทุนที่มีไอเดียตรงนี้ก็สามารถเรียนรู้กันได้นะ4+1นั่นเอง4วันบวกอีก1วันสำหรับหลายท่านก็ มาติดตามกันดูสำหรับเทรดหุ้นได้ทั้งขาขึ้นขาลงขาลงนี้ห้าม follow break นะฮะแต่ถ้าขาขึ้นนี้ follow ได้นะคะคืออ่ะสำหรับข้อมูลตรงนี้ก็ฝากนักลงทุนไว้ส่วนหุ้นที่จะขึ้นหรือจะลงในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกับพี่อุ๊ด